ครับเพื่อนๆ ผมเภสัชเอกนะครับ วันนี้จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของการลงมือทำ ที่ทำให้ตัวเองมีสุขภาพดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามัน เกิดอะไรขึ้นบ้าง คือน้ำหนักก็ลดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเคยน้ำหนักสูงสุด ในชีวิตเลยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ลดมาเรื่อยๆจน ปีนี้เอาเฉพาะปีนี้เนี่ยน้ำหนักต้นปี เก้าสิบหก กิโลกรัม กินปีใหม่เยอะ แต่ก็ใช้เวลา ห้า เดือนก็ลดมาถึง แปดสิบเจ็ดถึงเก้าสิบ กิโลกรัม แต่ว่าตอนหลังก็ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสที่น้ำหนักนะครับนะ แล้วก็ตรวจพบเบาหวานช่วงต้นปีนะครับ ก็จาก เก้าจุดแปด เหลือ หกจุดสาม ใช้เวลาประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับ แล้วก็เอวลดลง สี่ นิ้วกว่าในเวลา เจ็ด เดือนนะครับ อันนี้คือเป้าหมายหลักก็คือมีเอวมีพุงที่ลดลง แล้วก็ มีกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ให้ใหญ่เกินไปแต่กล้ามเนื้อต้องเพิ่มขึ้น เพราะว่าจะมาช่วยในการ เพิ่มระบบเผาผลาญนะครับ แล้วก็ลด ระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ ถ้าเรามีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ภาพในอดีตนะครับ ช่วงมาโรงพยาบาลขอนแก่นใหม่ๆ ก็พุงพุ้ยอันนี้น้ำหนักน่าจะร้อยต้นๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ เก้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ถึงประมาณ แปดสิบห้า กิโลกรัม น้ำหนักจะวิ่งวิ่งไปไปมาๆนะครับ ขึ้นอยู่กับการกินน้ำการขับถ่ายนะครับ จะไม่ค่อยนิ่ง ดังนั้นผมจะวัดรอบเอวเป็นหลักก็คือ ซื้อกางเกงใหม่ทุกสองเดือนนะครับ มัน เปลืองเงินอยู่นะครับ สิ่งที่ทำแต่เดิมก่อนที่จะเข้าโปรแกรมใหม่ก็คือเข้ายิมสัปดาห์สามและสี่ครั้ง แล้วก็เล่นเวทเหมือนคนทั่วไปน้ำหนักก็ใกล้เคียงกับคนทั่วไป นะครับ อาจจะน้อยกว่าเด็กหนุ่มนิดหน่อย ลดอาหารหวานนะครับ ก็ไม่ค่อยกินหรอกครับ ไม่ค่อยกิน ก็ลดข้าวนะครับ กินหมูปิ้ง หมูสามชั้น ทอดนะครับ ส่วนใหญ่หมูสามชั้นทอด ขนมจีบ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ หลักๆคืออาหารที่ผมกินก็ประมาณนี้นะครับ ก็ <coughs> เปลี่ยนใหม่ก็ทำเอง ทำเป็นหมูอบ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมูเนื้อแดง มีแตงกวา มีผักนะครับ กาแฟก็ไปกินกาแฟดำนะครับ บางทีก็ชงเองนะครับ เบอร์ดี้นี่ก็คือ แบบไม่มีน้ำตาลนะครับ ซื้อเฉพาะตอนไม่ว่างจริงๆ เพราะว่า กินแล้วท้องผูกครับ บางทีกินโปรตีนไม่ถึงนะครับ ก็คือแบบกินเวย์แทนนะครับ เวย์แบบที่ไม่เติมน้ำตาลนะครับ ก็ยี่ห้อนี้ก็อร่อยถูกใจผมนะ ก็คือจะเน้นโปรตีนแหละ ให้มันได้สักประมาณ สองกรัมต่อน้ำหนักตัวนะครับ ผมสมมติผมหนักร้อยกิโลกรัมก็ต้องกินโปรตีนให้ได้วันละสองร้อยกรัม นะครับ ประมาณนี้คำนวณง่ายๆนะครับ จงเรียนรู้อยู่เสมอนะครับ ผมก็มาเรียนรู้นะครับ หลักๆว่าจริงๆก็มีโค้ชหลายคนพูดแหละ แต่เพิ่งเห็นเอกสารวิชาการงานวิจัยก็คือ โปรตีนเนี่ยถ้ากินประมาณวันละสองกรัมต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัม จะช่วยลดน้ำหนักได้ดีที่สุด เป็น supplement ที่ดีที่สุด นะครับ รองมาก็จะเป็นพวกคาเฟอีนนะครับ ก็กาแฟก็กินอยู่แล้วนะครับ กาแฟดำ ก็ ไปได้เพจบางบอยนะครับ แต่ก่อนก็คือจะพยายามทำ ไอ เอฟ Keto นะครับ ไม่รอดครับ ไม่รอด มันหิว หรือไม่ ไม่หิวก็คืออยากกิน เห็นเพื่อนกินก็อยากกิน เขาบอกว่าให้กินเยอะๆเลย คำนวณแคลอรี่ให้ดี แล้วก็ลด อ่า แคลอรี่ที่เรา ที่ ที่เราต้องใช้ทั้งวัน มา ซึ่งเช่น เช่นสมมติผมคำนวณใช้พลังงานวันละ สองพันแปดร้อย แคลอรี่ ผมอาจจะลด อ่า แคลอรี่ลงมาสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอกินอย่างเงี้ยมันกินได้ค่อนข้างเยอะนะครับ กินคนเดียวเพราะผมไม่ค่อยกินข้าวแล้วก็ตัดไขมันออกสักหน่อยนะครับ ดังนั้นก็จะกินโปรตีนกินผักได้เยอะมาก กินจนจุกครับ แล้วก็เพจบางบอยก็แนะนำให้เล่นเวทหนัก ผมก็เพิ่มน้ำหนักเรื่อยๆนะครับ จนตอนนี้เนี่ย ผมน่าจะยกหนักกว่าคนหนุ่มทั่วไปในยิมประมาณ สองจุดห้า เท่า น่าจะเป็นคนที่ยกหนัก ที่สุดนะครับ ในกล้ามเนื้อส่วนล่าง นะครับ ที่สุดเลยแหละครับ ส่วนล่าง คือ คือในยิมมัน ไม่มีอะไรหนักกว่านี้แล้ว อาจจะต้องหันมาเล่นกล้ามเนื้อส่วนล่างแบบขาเดียวนะครับนะ นะครับ ก็ แล้วก็กล้ามเนื้อหลังนะครับ ที่หนักที่สุดนะครับ ก็เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ ต้นขาตะโพก ต้นขาด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็กล้ามเนื้อหลังทั้งมัดนะครับ ก็เล่นหนักที่สุด ก็ หนักกว่าเดิมที่เคยเล่นประมาณสามเท่านะครับ โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆนะครับ ประโยชน์ของการกินอาหารโปรตีนสูง สอง กรัม ต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมนะครับ ไม่ได้ทำให้เกิดโรคไตนะครับ คนไข้เบาหวานเกิดโรคไตเพราะร้อยละเก้าสิบห้าเกิดจากระดับน้ำตาลในเลือดสูง มันก็ช่วยลดไขมันนะครับ มีงานวิจัยยืนยันเป็นร้อยนะครับ ช่วยเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้ามีมวลกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น อัตราการเผาผลาญพลังงานก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ เวลาออกกำลังกาย มันก็จะฟื้นตัวเร็วพอโปรตีนเพียงพอไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ก่อนผมร่วงนะครับ ทายาก็ช่วยได้นิดหน่อย พอกินโปรตีนถึงผมก็ไม่ร่วง เล็บก็จะสวยขึ้นนะครับ ผิวพรรณก็จะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าผมชอบตากแดดก็อาจจะดูดำนิดนึง แต่ว่า ชอบอะชอบให้ให้ตัวเองดำมันเท่ดีนะครับ แล้วก็กินโปรตีนอาหารโปรตีนพวกเนื้อมันก็อิ่มนานนะครับ นะครับ ก็อาจจะกินสลับครับ เนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อเป็ด อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ พอโปรตีนมันไม่มีไม่มีคาร์โบไฮเดรตเลย พวกเนื้อหมู เนื้อเนื้อไก่เงี้ย คาร์โบไฮเดรตเป็นศูนย์นะครับ ยิ่งถ้าเราปรุงเองแล้วไม่ไม่มีน้ำตาลแฝงนะครับ อ่ามาดู เรื่องของ อ่าการออกกำลังกายหลักๆก็จะเล่น weight training เล่นเป็นสลับนะครับ กล้ามเนื้อส่วนบน upper body กล้ามเนื้อส่วนล่างสลับกัน เล่นประมาณ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ เล่น กล้ามเนื้อส่วนล่างก็คือ ต้นขาด้านหน้าด้านหลังสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อหลังที่เล่นหนักนะครับเพราะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับผมชอบฟังเพลงชอบร้องเพลง นะครับฟังเพลงมีมันๆก็มีพละกำลังเพิ่มขึ้นนะครับ อ่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือผมเข้ายิม ก็คือเกือบทุกวันนะครับถ้าไม่ติดธุระครับทุกวันเลย เราไม่เข้าวันหนึ่งก็คือให้ตัวเองพักแล้วยิมมันก็ปิดพอดี มันปิดวันอาทิตย์ยิมที่ผมเล่น เล่นเวทหนักกว่าเดิมสามเท่าโดยไม่มีการบาดเจ็บไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือแต่ก่อนเนี่ยเล่นเหมือนคนอื่นก็ไม่เหงื่อออก แต่พอเล่นหนักสามเท่าเหงื่อออกแค่ นะครับแต่ว่าบางทีก็ไม่เหงื่อออกเท่าไหร่นะครับถ้าไม่หนักพอแล้วก็ไม่กินน้ำตาลพยายามจะไม่กินน้ำตาลก็อาจจะมีได้กินบ้างเวลามีคนที่เอาเค้กวันเกิดในฝ่ายนะครับมาให้กินนะครับ กินข้าวถ้าจำเป็นจริงๆแต่ก่อนจะไม่ค่อยกินข้าวเลยอันนี้ถ้าจะไปทำลายสถิติยกหนักก็จะกินข้าวไปสักหน่อยนึงนะครับไม่งั้นเป็นลมยกไม่ไหวนะครับ แล้วก็แทนที่จะซื้อกินผมก็อบหมูกินเป็นหลักนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทอดด้วยนะครับใช้ฝาอบก็สะดวกดี ทำกินเองไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรทั้งสิ้นลดหมูสามชั้นลงก็นานๆกินทีนะครับ ส่วนมากจะกินหมูเนื้อแดงกินพวกเป็ดแล้วกินเนื้อวัวนะครับ แล้วก็กินพวกปลาแซลมอนปลาทูน่านะครับ เอ่อกินผักเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่า ผักก็หายากเหมือนกันบางทีก็จะต้องไปกินร้านชาบูนะครับ ถึงจะได้กินผักเยอะนะครับ นอนให้ดีนะครับแต่ก่อนไม่ค่อยนอนนะครับนอนวันละสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอันนี้ก็นอนให้มันเจ็ดชั่วโมง นะครับการนอนที่ดีจะช่วย หลายเรื่องนะครับเรื่องการลดน้ำหนักเรื่องเบาหวานเยอะมากครับ แล้วก็เพิ่มโปรตีนนะครับแต่ก่อนก็คือกินโปรตีน ตามมีตามเกิดอันนี้ก็พยายามกินให้ได้สองกรัมต่อน้ำหนักตัว แล้วก็ฟังเพลงร้องเพลงก็กินพวกเครื่องดื่ม Sugar Zero นะครับ เป็นรางวัลเวลาไปยิมนะครับเป็น reward ฟังเพลงร้องเพลง นะครับร้องเพลงก็อาจจะร้องตอนตอนกลับมาจากยิมแล้วแต่ฟังเพลงก็คือฟังตลอดเวลาออกกำลังกายสมาธิก็จะดีแล้วก็ เวลาออกกำลังกายแล้วนะครับเวลาเร่ง heart rate ให้มันเกินหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วเนี่ยฟังเพลงร็อกฟังเพลงแรปเนี่ยแล้วก็ออกหนักๆออกแบบ circuit training นะครับ ก็ได้ผลนะครับ สิ่งที่ผมทำนั้นไม่ใช่วินัยนะครับผมใช้วิธีเป็นการสร้างนิสัยนะครับหมายความว่า คือมันยากมากที่ผมจะหยุด ทำสิ่งเหล่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารกินเอง การนอนให้เพียงพอ การออกกำลังกายด้วยการใช้ weight training ผมปรับมันเป็นนิสัยแล้ว นะครับ โดยใช้หลักการจากหนังสือ Atomic Habit นะครับ ก็ลองไปซื้ออ่านมาดูนะครับ โดยการจับสิ่งที่ชื่นชอบ เช่น ฟังเพลงกับการออกกำลังกาย ดื่มน้ำหวาน zero sugar กับการออกกำลังกาย นะครับ ตื่นมากินกาแฟ แล้วก็วิดพื้นแล้วก็เล่นลูกกิ้งนะครับ อย่างนี้จับคู่ ก็มี reward บ้างนะครับ เช่น ไปกินพวกปลาแซลมอน กินอ่า สาหร่ายอะไรพวกนี้ครับ เวลาออกกำลังกาย เอวลดได้ตามเป้าหมาย นะครับ ทำกิจกรรมเป็นชุดต่อเนื่อง ออกกำลังกายเสร็จ เวท สามสี่ ยก นะครับ วันหนึ่งผมจะทำ สามสี่ รอบนะครับ แล้วก็ อาจจะตบท้ายถ้ายังมีแรงเหลือก็เดิน เดินวงรีนะครับ ก็เป้าหมายหลังจากที่ผมลดเอวได้ประมาณ สี่ นิ้วครึ่งแล้วในปีนี้ก็จะลดมาอีก หนึ่งถึงสอง นิ้วนะครับ ให้ช่วงวันเกิดผมช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็จะมาเริ่มหัดวิ่ง สิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ กล้ามขาเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับ เหลือกล้ามแขนยังไม่ชัด แต่ว่าเส้นเลือดนี่ เต็มไปหมดนะครับ พยาบาลหาเส้นง่ายนะครับ ฉีดผม กล้ามอกเอาให้มันชัดนะครับ ก็ กล้ามหลังเนี่ย จริงๆมันน่าจะชัดแล้วแต่ไขมันยังบังอยู่ ถ้าไขมันค่อยๆลดกล้ามหลังก็จะชัดเจนแน่นอน เพราะผมยกหนักมาก นะครับ ก็เหลือ ที่ดีก็คือปรับคุณภาพการนอน นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ